โอ้ทานสวรรค์ กวานพะเยาทานรักเราครวญครำ ลมโชยพริ้วช่ำในวังน้ำวนพรางพรหมมนรักมา ดู
สวัสดีครับพี่น้องชาวพะเยาที่เคารพครับผมไมตรีสุดผู้ว่าการจังหวัดพะเยานะครับมาพบกับพี่น้องทุกวันเสาร์บ่าย 4:30 นครับทางสวท.พะเยาแห่งนี้เรียนพี่น้องตอนนี้นะครับว่าผมไม่ได้พูดรายการสดครับวันนี้ผมพูดตั้งแต่เย็นวันอังคารที่8พฤษภาคมที่ต้องบันทึกเทปไว้ก็เพราะว่าผมจะต้องเดินทางไปประชุมกับท่านนายกรัฐมนตรีเรื่องเกี่ยวกับนโยบายการป้องกันและปราบปรามการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้และเป็นเกียรติในการลงนามบันทึกข้อตกลง MOU นะครับระหว่างกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหม กับกองทัพต่างๆนะครับกระทรวงเกษตรกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ต้องจัดขึ้นในวันที่9วันพืชมงคลครับที่ทำเนียบรัฐบาลสันติไมตรีและวันที่10ผมต้องเดินทางไปจังหวัดหนองคายครับผมต้องร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปีสมาคมไทยลาวเพื่อมิตรภาพนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาในฐานะสมาชิกกิตติมศักดิ์ ได้รับเชิญให้ไปร่วมประชุมนะครับที่โรงแรมบุษยรินทร์อำเภอเมืองหนองคายและผมต้องรีบเดินทางกลับมานะครับและในวันนั้นจะมีการสัมมนาท้าทายปัญหาท้าทายสู่ประชาคมอาเซียนด้วยนะครับอันนี้เขาก็เรียนเชิญมาตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้ว ผมคิดว่า เป็นประโยชน์แล้วก็ควรจะได้ไปร่วมรับฟังนะครับในการเอามาขับเคลื่อนงานต่อไปเพราะผมได้มีหนังสือส่งผลไม้ส่งอาหาร นะครับเพื่อสัมพันธภาพระหว่าง จังหวัดพะเยากับแขวงชัยบุรีและก็ทางเมืองข้อไป เจ้าแขวงชัยบุรีก็บอกว่าก็ควรจะได้พบกันในการประชุม คณะกรรมการรักษาความสงบท้องถิ่นชายแดนนะครับท่านบอกประมาณปลายเดือนพฤษภาคมนะครับอันนี้เราก็ตระเตรียมกันส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ไทยลาวเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ให้การ สัมพันธภาพระดับท้องถิ่นนั้นเป็นด้วยความราบรื่นและคงจะมีการประชุมในระดับ กรรมการระหว่างสองฝ่ายประมาณเดือนกรกฎาคมหรือสิงหาคมที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับพี่น้องครับฉะนั้นสัปดาห์นี้เสียงที่ฟังอยู่นี่เป็นบันทึกเทปเมื่อเย็นวันอังคารที่8นะครับวันที่9ผมไปสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลเป็นวันหยุดนะครับก็เชิญผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้เกษตรและสหกรณ์จังหวัดผู้บังคับการตำรวจภูธรและผู้บังคับการจังหวัดทหารบกในพื้นที่ของเราก็มีผู้บังคับการจังหวัดทหารบกพะเยาด้วยครับเราจะร่วมกันดูแลป่ารักป่าซึ่งไปอุดรเพื่อไปต่อหนองคายนะครับแล้ววัน ค่ำของวันที่10ผมก็จะกลับมากรุงเทพจากนั้นวันที่11ครับวันที่11ขณะนี้ก็เตรียมการอยู่ก็คือจะต้องไปแถลงข่าวเทศกาลลิ้นจี่และของดีจังหวัดพะเยาที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกรุงเทพนะครับก็เป็นการท่องเที่ยวประเทศไทยร่วมกับกระทรวงพาณิชย์เขาให้งบประมาณจังหวัดมาในการจัดเทศกาลลิ้นจี่และของดีเมืองพะเยาก็จัด2ส่วนครับ 11-20 ที่ สนามกลางเวียง พะเยาใกล้สถานีขนส่งนะครับและก็ 11-13 เราจัดที่ศูนย์การค้าที่ศรีราชาครับทำไมต้องจัดที่นู่นเพราะว่ากระทรวงพาณิชย์ก็ให้งบประมาณในการไปเดินสายเรียกว่าไปโรดโชว์นะครับผมก็กลับเรียนพี่น้องนะครับวัน 11 ถึง 20 เราจะมีเทศกาลลิ้นจี่ที่กลางเมืองพะเยาของเรานี่และพิธีเปิดจะเริ่มในเวลา 4:30 เย็น 16:30 จะมีขบวนแห่จากอำเภอต่างๆนะครับมีการแสดงอะไรต่างๆก็เป็นกิจกรรมหนึ่งเป็นประจำปีของเราครับปีนี้ลิ้นจี่เราก็ ออกเร็วนะฮะแล้วก็บางส่วนก็โดนลูกเห็บและบางส่วนก็ม้านจากร้อนนะครับและล่าสุดมีฝนมาอีกนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ท่านฟังสรุปก็คือผมต้องแถลงข่าวที่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกรุงเทพจากนั้นเดินทางไปศรีราชานะครับและในวันที่13ผมจะกลับมามอบปุ๋ยชดเชยให้กับเกษตรกรอำเภอแม่ใจนะครับซึ่งท่านได้รับผลกระทบจากลูกเห็บเมื่อวันที่8เมษายนและวันที่27เมษายนก็กระทบอีกนะครับเดี๋ยวเรากำลังสำรวจความเสียหายของพี่น้องอยู่โดยสรุปนะครับสัปดาห์นี้ <coughs> ผมต้องใช้เวลาขออนุญาตลาพี่น้องไปปฏิบัติหน้าที่ใน3ภารกิจนะครับเรื่องเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้เรื่องเกี่ยวกับชายแดนไทยลาวและเรื่องเกี่ยวกับการเป็นพ่อค้าแม่ขายขายลิ้นจี่ของพะเยานะครับ เลยกลับเรียนท่านว่าจะไม่ได้อยู่ที่จังหวัดครับ ก็เรียนท่านในภาพรวมใน <coughs> ช่วงที่ผ่านมาเรื่องลิ้นจี่นะครับก่อนเป็นลิ้นจี่เนี่ยผมขอ พักตรงนี้เพื่อทำความเข้าใจกับพี่น้องครับ สัปดาห์ที่แล้วผมเรียนว่าให้ระวังฝนฟ้าจะตกมาหนักนะครับเพราะอุตุนิยมวิทยาเตือนมา จนวันนี้วันอังคาร พุธพฤหัสศุกร์นี่บังเอิญผมบันทึกเทปไว้ก่อนนะครับแต่กราบเรียนได้ว่าจะมีความเสี่ยงถึงวันที่9เอาละ ผลสรุปที่ผมติดตามตัวเลขมาตลอดก็คือ เราร้อนมาตลอดตั้งแต่ผมอยู่ที่นี่24สัปดาห์เนี่ยมีสัปดาห์นี้แหละครับ สัปดาห์นี้คือวันที่6พฤษภาคมที่ฝนตกเต็มวัน เช้ายันค่ำเม็ดหนามั่งเบาๆบ้างปล่อยๆโปรยๆบ้างก็ตกเต็มพื้นที่นะครับตกเต็มพื้นที่ที่มากที่สุดอำเภอแม่ใจครับ100มิลลิเมตรนะครับของวันที่6นะครับ วันที่5กับ6นี่172มิลลิเมตรอำเภอเมือง5 6 7 123นะครับ อำเภออื่นๆ2วันเช่นเชียงม่วน85อำเภอปง107ดอกคำใต้67จุน47ภูกำยาว80เอาเป็นว่า5 6 7พฤษภาคมนี้3วันเอาเป็นว่า2วันครึ่งครับ ฝนชุ่มฉ่ำทั้งแผ่นดินภูกำยาวแผ่นดินจังหวัดพะเยา ทำให้ข้าวนาปรังเราได้น้ำที่แช่มชื่นมากนะครับ ลดความเสี่ยงที่พี่น้องจะต้อง ได้รับบริการน้ำจากกวานพะเยา ผมให้ตรวจตัวเลขเมื่อบ่ายวันที่8พี่น้องครับก่อนฝนตกก่อนวันที่5เดือน5ปี55วันเลข5วันเสาร์5เนี่ยนะครับวันนั้นเป็นวันฉัตรมงคลด้วยน้ำในกวานพะเยาอยู่ที่ 20.54 ล้านลูกบาศก์เมตร เท่ากับ 60.22% จำง่ายๆคือ 60% แต่ฝนตกมาตั้งแต่5บ่าย6ทั้งวัน วันที่7เกือบทั้งวัน หนักบ้างเบาบ้างเนี่ยปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นเกือบ3ล้านลูกบาศก์เมตรเพิ่มขึ้น 2.94 ล้านเกือบ3ล้านจาก 20.54 เป็น 23.48 คิดเป็น 70.30 เอาเป็นว่า3วันน้ำเพิ่มขึ้น 10% ของกวานพะเยา ครับล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ย ในช่างชลประทานเขาบอกผมว่าสูงขึ้น6เซนติเมตรถ้า3ล้านลูกบาศก์เมตรแสดงว่าขึ้นถึง18เซนสมมติ18 19เซนก็2ใน3ของไม้บรรทัดนะครับ2ใน3ของไม้บรรทัด ไม้บรรทัดฟุต12นิ้วเนี่ยนะครับอันนี้เป็นโอกาสดีนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมพูดบันทึกเทปไว้ผมก็ไม่ทราบว่าหลังจากนี้นะครับวันที่9 10 11เนี่ยของเราจะเป็นอย่างไรแต่ผมคิดว่าตอนนี้ชุ่มฉ่ำเต็มพื้นที่รายงานเรื่องน้ำท่วมดินถล่มโคลนถล่มยังไม่มีแต่สิ่งที่ปรากฏพบบนเส้นทางช่องจราจร4ช่อง จากอำเภอเมืองไปอำเภอแม่ใจคือกิโลเมตรที่ 14-15 ประมาณนี้ครับ ถนนขรุขระมากขึ้นผมเลยให้ทางหลวงไปทำป้ายบอกความเสี่ยงประกันความเสี่ยงไว้นะครับพี่น้องขับรถจากเมืองจะไปพะเยาไปเชียงราย ถึงตำบลแม่ปืมนะครับก่อนถึงแม่ใจสัก6กิโลเมตรโปรด ระมัดระวังเป็นพิเศษอย่าใช้ความเร็วสูงครับถนนถูกน้ำกัดเซาะแล้วก็ทำให้เป็นหลุมมากขึ้นความเร็วที่เคยทำได้นะครับฝน3วันนี้ทำให้เกิดผลกระทบ มากเลยครับเอานะครับ ทีนี้ฝนลงกระทบลิ้นจี่ครับลิ้นจี่ที่แม่ใจ ปีนี้เดิมจะออก 15% เดือนเมษากลับมาออกถึง1ใน3เห็นตอนนี้เนี่ยออกไปแล้ว60นะลิ้นจี่เนี่ยเหลืออีก 40% ผมเรียนว่าราคาตกนะครับตั้งแต่เสาร์ที่แล้วศุกร์ที่แล้วผมไปดูมาราคาตกราคาที่ขายต่างประเทศผ่านลงต่างๆเหลือประมาณ13บาทเดิม21บาทตกมา18 15 12แล้วก็ขึ้นมา13 13 12 11นะครับเกรด A ก็13บาท10บาท8บาทผมเรียนพี่น้องครับลงเนี่ยเขาส่งปลายทางเขาส่งจีนเมื่อวันศุกร์เขาเปลี่ยนมาส่งเวียดนามบางส่วนบางส่วนส่งอินโดนีเซียมาเลเซียเขาขอพันธุ์สวยงามเม็ดแดงอวบกลมนี่เขาไม่ต้องการพันธุ์ที่พี่น้องคละกันมาบางเจ้านะครับก็เขียนกฎของเขาไว้ 6-7 ข้อผมจำได้ พี่น้องลิ้นจี่กรุณาให้ความสำคัญตรงนี้นะครับเพราะเดี๋ยวไปเสียชื่ออย่างปลายทางเขาบอก1เขียวไม่ซื้อ2ม้านคัดออก3น้ำหนักต้องถึงคือน้ำหนักเนี่ยลังนึงเนี่ยกล่องนึงเนี่ย เขาให้11กิโลครึ่งขึ้นไปพี่เขาพอหักค่ากล่องหักน้ำหนักกล่องหักน้ำหนักใบก้าน เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องใส่ให้ถึงนะครับเขาจะให้ถึงเกือบ12กิโลกรัมด้วยซ้ำ ประการที่4เขาบอกห้ามยัดไส้เด็ดขาด ประการที่5ต้องแดงทั้งตะกร้า นะครับ แล้วห้ามใส่ใบข้างล่างมาเยอะด้วย คือเป็นมาตรฐานของพ่อค้า ซึ่งตลาดอยู่ปลายทาง สำหรับตลาดที่ไปส่งแมคโครโลตัสคาฟูนะครับเขาไปคัดจากสวน <coughs> ลูกอวบๆ <coughs> ครับแดงๆก็เรียนท่านนะครับว่าเขาให้ราคาถึง21บาทสัปดาห์นี้ตกมา 18-19 บาทราคาเป็นไปตามมาตรฐานของคุณภาพสินค้า ก็วิงวอนท่านนะครับเวลาเก็บมาแล้วมาคัดคนคัดมาใส่ตะกร้าเนี่ย <coughs> ต้องพิถีพิถัน ท่านผมจะต้อง ผมไปช่วยซื้อพี่น้องที่ทางลงเขาไม่รับนะฮะแล้วก็เอาตะกร้าไปคืนเขาในวันรุ่งขึ้น คือพี่น้องต้องคัดก่อนแล้ว <coughs> ที่เหลือเนี่ยอาจจะขายด้วยวิธีต่างๆบางคนมาเหมาที่สวนบางคนไปขายที่ตลาดงานวันฉัตรมงคลวันที่5พฤษภาคมจังหวัดได้จัดงานที่ศาลาประชาคมผมให้ทางพาณิชย์จังหวัดมาตั้งบูธนอกศาลา ห่างจากศาลาประมาณ50เมตร ตั้งบูธนอกศาลาแล้วก็ มีรถ มาจากป่าแฝก ขาย10กิโล 10กิโลต่อกล่อง ขายหมดครับท่านเตรียมมา100กล่องหมดเลยนะครับแล้วราคาท่านก็คิดโลละ15บาทแต่ลูกสวยเม็ดดูงามมากเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตอนนี้พี่น้องก็มาเปิดตลาดกันที่ตัวเมืองได้ในขณะที่เรามีวันงาน 11-20 นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่น้องชาวพะเยาจะช่วยทานลิ้นจี่ช่วยระบายลิ้นจี่และดูแลลิ้นจี่ที่ม้านให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยผมจะไปมอบเงินชดเชยในวันอาทิตย์ที่13 4โมงเย็นนะครับ ประมาณ290ครัวเรือนแบ่งเป็น2ชุดเพื่อจะเยียวยาพี่น้องที่โดนโรคเห็บแล้วผลผลิตเสียหายนะครับผมให้สำรวจตรวจสอบให้ถ้วนทีเลยครับในขณะเดียวกันช่วงนี้เราไปเปิดตลาดที่ จังหวัดชลบุรี นะฮะเชียงใหม่ไปเปิดที่ นครราชสีมา ประมาณนี้นะครับก็แบ่งกันผมอาจจะจำจังหวัดสับสน น่านไปเปิดที่สงขลาประมาณนี้นะครับและอุดรอีกจังหวัดหนึ่งคือ4จังหวัดที่มีลิ้นจี่ ออกเนี่ยนะครับ พะเยาเชียงรายเชียงใหม่และน่านของเราออกก่อนครับตอนนี้น่านฝางของเชียงใหม่แล้วก็เชียงรายที่แม่จันเนี่ยก็กำลังออกก็ตลาดก็มากราคาเราก็จะลดลง อย่างไรก็ตามตลาดจีนนะครับของเขาก็ออกมาเหมือนกันเช่นดูคอนเทนเนอร์วันละ50คอนเทนเนอร์ใหญ่เบ้อเร่อเนี่ยประมาณ 2,020 ตันต่อวันเนี่ย 2,000 ลังต่อ สถานีหนึ่งหรือต่อคอนเทนเนอร์หนึ่งเนี่ยก็จะไปเข้าคิวกันที่จีนที่กวางโจวนะครับฉะนั้นกลไกตลาดเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคาตกลง <coughs> แต่ผมก็พยายามจะดูแลให้ดีที่สุดนะครับพี่น้องครับ ครับเรื่องลิ้นจี่เป็นความเสี่ยงของเราอย่างมากทีเดียว 11-20 นี่เป็นช่วงที่ลิ้นจี่ออกหลังจากนี้ก็จะทยอยออกน้อยแล้วนะครับ น้อยแล้ว วันที่ผมถามลงว่าส่งตะกร้ามากที่สุดวันไหนเขาบอกว่ามัน 5,600 ตะกร้าให้พี่น้องไป 5,600 เนี่ยขอพี่น้องได้พิถีพิถันในการคัดนะครับในการคัดเราต้องมีความซื่อตรงมีธรรมาภิบาลเช่นเดียวกับที่เราได้ค่าชดเชย ครับผมให้ทางพาณิชย์จังหวัดได้ประชุมแล้วก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่า ค่าชดเชยของพี่น้องลิ้นจี่เนี่ย เราก็มีสถาบันเกษตรกรและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับที่เขาร่วม8ราย สหกรณ์การเกษตรแม่ใจสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.สหกรณ์ผู้ผลิตลิ้นจี่แม่ใจกลุ่มเกษตรกรทำสวนลิ้นจี่แม่สุก เกษตรกรทำนาป่าแฝก วิสาหกิจชุมชนก็มีพวกเกษตรที่ฝายฟางนะครับอำเภอเชียงคำ กลุ่มพัฒนาคุณภาพลิ้นจี่ที่ตำบลสีถ้อยและวิสาหกิจชุมชนสันต้นม่วงท่านเหล่านี้นะครับจะเข้าร่วมโครงการที่จะ รวบรวมสินค้านี้ไปส่งปลายทางกรุงเทพบ้างนะครับอยุธยาบ้างนครสวรรค์พิโลกบ้างนะครับ จะได้ราค่าชดเชยกิโลเมตรละ 2.50 บาท ครับในขณะเดียวกันเมื่อศุกร์ที่แล้วผมก็เชิญพ่อค้าแปรรูปมานะครับ เขาเซ็นสัญญากับที่อื่นไว้แล้วผมบอกให้เมตตาของเราหน่อยนะครับ เขาจะรับไปดูแลให้ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องลิ้นจี่นะครับ ถัดจากเรื่องลิ้นจี่ก็จะเป็นเรื่องกระเทียมนะครับเดี๋ยวจะมีการประชุมผมก็ฝากท่านรองผู้ว่าแล้วขอให้ดูแลกระเทียมของเราด้วยอย่างน้อยก็ขอให้ ตอนนี้มา32 บาทนะครับ กระเทียมแห้งเนี่ยก็จะขอสัก35นะครับพี่น้องจะต้อง เอาคุณภาพและมาตรฐานมาสู้กับราคาที่ทางอตก.จะกำหนด ถัดไปเรื่องข้าวครับพี่น้องครับข้าวนาปรัง 70% จะออกเดือนพฤษภาคมนี้นะครับพี่น้องก็ปลูกกันเยอะเลยเกินความจำเป็นด้วยซ้ำไปครับแล้วเกินน้ำที่เราจะส่งไปให้แต่ฝนมา2วันนี้ก็ดีนะครับทำให้เราสดชื่นขึ้น พี่น้องครับเราก็มีโรงสีที่ให้จำนำได้10โรง นะครับ แล้วเรียนประกาศผมมีประกาศไปเมื่อเมษายนนี้ปลายเมษายนนี้อำเภอแม่ใจเนี่ยตำบลป่าแฝกกับบ้านเหล่าเนี่ยนำข้าวไปจำนำเนี่ยที่อำเภอพานได้เพราะเป็นตำบลที่อยู่ติดกันนะครับห้วยแก้วของภูกำยาวก็ไปอำเภอป่าแดดได้ นะครับห้วยลานดอกคำใต้ก็ไปอำเภอป่าแดดได้หงหินจุนก็ไปป่าแดดได้เทิงได้นะครับที่อ่างทองเชียงคำเชียงบานเชียงคำก็ไปที่อำเภอเทิงได้เชียงแรงภูซางของอำเภอภูซางก็ไปอำเภอเทิงได้นะครับอันนี้ผมออกประกาศไปแล้วก็เรียนนะครับเรามีโรงสีที่เขาร่วมโครงการทั้งหมด10โรงด้วยกันครับโรงใหญ่ก็แม่ใจธนวัฒน์ชนะโชติวัฒน์นะครับ โรงสีข้าวพะเยารุ่งเรืองอันนี้ก็รับโรงใหญ่ๆนะครับเอาเป็นว่าเรื่องข้าวปีนี้สรุปว่าข้าวนาปรังจะออกสู่ตลาดประมาณ 48,000 ตันครับเรามีโรงสี10โรงมีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจำนำข้าวกับทางรัฐบาลเนี่ย 78,000 ครัวเรือนนะครับน้อยกว่านาปีนั่น 49,100 นะครับแล้วก็ผลผลิตนาปีประมาณ 350,000 ตันครับ อันนี้ก็กลับเรียนท่านนะครับผมพูดแต่เรื่องงานเกษตรทั้งสิ้นเลยครับเรื่องลิ้นจี่ฮะ 11-20 ที่กลางเมืองพะเยาครับไปขายตลาดที่ศรีราชาชลบุรีร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ครับไปแถลงข่าวที่ททท.ในวันที่ 11 นะครับเพื่อประชาสัมพันธ์ครับ เทศกาลลิ้นจี่ในเมืองเราก็ ทางจังหวัดสนับสนุนงบประมาณไปส่วนหนึ่งทางอบจ.ส่วนหนึ่งทางเทศบาลส่วนหนึ่งนะครับช่วยกันครับถัดมานะครับนอกจากเรื่องผลผลิตของเราที่ได้พูดกันไปแล้ว ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นท่านครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามีการเลือกตั้งท้องถิ่นที่ตำบลแม่กาเทศบาลตำบลแม่กานะครับวันที่6พฤษภาคมผมเรียนท่านพี่น้องชาวพะเยาครับวันอาทิตย์นี้นะครับอาทิตย์นี้เบอร์ผมเรียนท่านนะครับนี่ผมบันทึกเทปอยู่ถ้าพูดจริงๆก็คือพรุ่งนี้ครับอาทิตย์ที่13จะมีเลือกตั้งนายกและสมาชิกอบต.ดงเจนอำเภอภูกำยาวเลือกนายกและสมาชิกอบต.ดอนศรีชุมดอกคำใต้เลือกนายกและสมาชิกอบต.ป่าสักอำเภอภูซางเลือกสอบต.ที่นาปรังอำเภอปงเลือกตั้งนายกสอบต.พระธาตุขิงแกงอำเภอจุนวันที่13พฤษภาคมพี่น้องไปใช้สิทธิ์นะครับ ปลอดทุจริตซื้อสิทธิ์ขายเสียงพี่น้องไปใช้สิทธิ์หน้าที่ของพลเมืองที่ดีไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้แทนท่านระดับท้องถิ่นทั้งนายกและสมาชิกนะครับวันที่ 20 มีเลือกตั้งสมาชิกสภาตำบลแม่ใจเขตเลือกตั้งที่ 2 และเลือกตั้งสมาชิกสภาตำบลหนองหล่มอำเภอดอกคำใต้นะครับเขตเลือกตั้งที่ 1 วันที่ 27 พฤษภาก็มีเลือกตั้งสมาชิกอบต.ป่าซางเขตเลือกตั้งที่ 1 นะครับท้องถิ่นจะก้าวไกลเมื่อพี่น้องใส่ใจการเลือกตั้งผมเรียนว่าการเลือกตั้งมีทยอยมาเป็นลำดับนะครับจังหวัดข้างเคียงเราก็มีการเลือกตั้งขนาดใหญ่นายกอบจ.บ้างนะครับก็ขอความกรุณาท่านได้ติดตามนะครับติดตามเป็นสิ่งที่เราอยากจะให้พี่น้องเนี่ยได้รับทราบว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยผู้นำเปลี่ยนแปลงได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามที่พี่น้องเห็นคิดว่าเหมาะสมและสมควรครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่อยากจะรณรงค์ให้พี่น้องไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับพี่น้องครับเมื่อวัน อาทิตย์ที่ผ่านมาวันนี้สัปดาห์นี้หยุดหลายวันนะครับอาทิตย์ผมไปบรรยายเป็นวันที่7เนี่ยเป็นวันหยุดเด้อกระทรวงสาธารณสุขเขาจัดมีการอบรมเป็นหลักสูตร5สัปดาห์ครับ30 เมษายนถึง 1 มิถุนายนเป็นนักบริหารสาธารณสุขระดับต้นรุ่นที่ 22 ของวิทยาลัยบรมราชชนกในส่วนกลางเขาจะจัดข้าราชการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดโรงพยาบาลนะครับกรมกองต่างๆในส่วนกลางคละกันหมดเลยครับ ไปอบรมหลักสูตรที่ กระจายไปในจังหวัดต่างๆเช่นของเรานี่ก็มาวันที่30 เมษายนถึง 1 มิถุนายน ก็ผมก็เขาเริ่มมาได้สัปดาห์แล้วแล้วผมไปเปิดในวันที่7นะครับวันที่7ก็มี ผู้เข้าอบรมเนี่ยทั้งหมด51ท่านใน22จังหวัดจังหวัดหนึ่ง2ท่าน3ท่านนะครับ ก็เป็นหัวหน้าฐานนิมัยหรือผอ.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนั้นเยอะหน่อยแล้วนั้นเป็นหัวหน้าแผนกหัวหน้าฝ่ายนะครับเจ้าที่ในส่วนกลางในศูนย์เขตภาคนะฮะกรมควบคุมโรคกรม แพทย์แผนโบราณต่างๆก็มากันหมด เขาก็ประทับใจเมืองพะเยามากนะครับ ผมก็เชิญชวนไปเที่ยวไปสัมผัสกับอำเภอต่างๆด้วยเท่าก็มีรถมา1 ใน 3นะครับผู้ชายผู้หญิงครึ่งๆ ท่านเหล่านี้เป็นอาคันตุกะผมก็เรียนเชิญท่านนะฮะให้ไปเยี่ยมเยียนในชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงวัดอารามต่างๆที่ของเราเป็นต้นแบบก็อยากจะให้ท่านได้รู้จักเมืองพะเยาในเวลาที่สั้นที่สุดนะครับวันที่1 มิถุนายนท่านจากไปและท่านจะได้ระลึกถึงจังหวัดพะเยาแล้วก็เชิญชวนไปนะครับเช่นไป ตักบาตรข้าวเหนียวนะครับไปวัดกลางน้ำนะครับวัดติโลกอาราม ผมเลยเชิญชวนพี่น้องชาวพะเยาโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ในเขตเทศบาลทางจังหวัดเนี่ยได้จัดให้มีการตักบาตรข้าวเหนียวเนี่ยเดือนหนึ่ง3 ครั้ง ครั้งต่อไปวันที่16พฤษภาคม7โมงนะครับ7โมงตรง แล้วก็ อีก2ครั้งก็เป็นวันพระใหญ่ทางสำนักงานพระพุทธศาสนา จะเป็นผู้ประสานก็อยากเชิญชวนให้มีข้าราชการไป แน่นหนาหน่อยตอนนี้ก็มากนะครับแต่อยากให้มากกว่านี้และพี่น้องชาวย่านตลาดในตัวเมืองในเขตในเมืองในเวียงนะครับ อยากให้ไปร่วมรักษาประเพณีตักบาตรข้าวเหนียวไว้พระท่านก็จะให้เทศนะฮะท่านก็จะให้พรให้ศีลแล้วก็ฝากสติให้เราได้ช่วยคิดนะครับในแต่ละโอกาสนะครับไม่เหมือนกันคล้ายๆกันครับท่านผู้ฟังครับท่านกำลังฟังผมไมตรี อินสุดผู้ราชการจังหวัดพะเยานะครับวันนี้ผมบันทึกเทปเพราะผมมีภารกิจที่กรุงเทพที่ศรีราชาที่หนองคายนะครับ ไปงานทางราชการทั้งสิ้นก็จบนะครับผมกราบเรียนว่าผมประชุมเรื่องยาเสพติดนะครับเราจับได้ครั้งใหญ่เมื่อ22 เมษายนถึง 288,000 เม็ดยาไอ6 กิโลกรัมนะครับ เรามีมาตรการป้องกันกลุ่มเสี่ยงนะครับการบำบัดนะครับการเข้าค่ายบำบัดสร้างโดดเด่นเป็นคนดีป้องกันกลุ่มเสี่ยงแล้วก็ผมจะไปตรวจเยี่ยมตามโรงเรียนต่างๆนะครับเดี๋ยวโรงเรียนเปิดแล้วจะพบกันครับน่ายินดีนะครับน้องแชมป์ของเราเนี่ย จากเรียนฟากฟ้านวิทยานะครับวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับได้แสดงออกทางทักษะร่วมกับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเลยนะครับเราได้ลำดับ5นะครับใน16ท่าน แล้วก็จะเป็นคล้ายๆเดอะสตาร์นะครับผมจะได้เชิญชวนน้องแชมป์ได้ข่าวว่าท่านเก่ง ได้ติดวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยครับจะเป็น To be number one idol คือในอุดมคตินะครับ ได้รับรางวัลบุคลิกภาพดีจากบริษัทเอกชนในการประกวดคราวนี้ด้วยก็ขอชื่นชมนะครับ ขอชื่นชมทุกท่านครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมขอกราบลาท่านไปก่อนครับและเสาร์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ